4 หน่วยทัพสำคัญไทยปิดทองหลังพระร่วมสู้ปกป้องแผ่นดินไทยตั้งแต่เริ่มปะทะค่ะ หลังจากที่มีการแถลงอย่างเป็นทางการว่าทหารไทยสามารถยึดคืน 11 พื้นที่ตลอดแนวชายแดนตามเขตสันปันน้ำกลับมาเป็นที่เบ็ดเสร็จนั้น ล่าสุดก็มีข่าวดีว่าทหารไทยตัดสินใจที่จะล้อมรั้วปราสาทตาเมือนธมปิดทางขึ้นฝั่งเขมรไม่ให้เขมรขึ้นมาอีกแล้ว โดยงานนี้คนไทยก็มองว่าเป็นเรื่องดี และหากขาดแคลนกำลังทรัพย์ก็พร้อมที่จะร่วมสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือทหารไทยค่ะ ขณะที่ภารกิจสุดโหดได้จบสิ้นลงประชาชนชาวไทยและโลกโซเชียลได้มีการขอบคุณทหารไทยทุกหมู่เหล่าที่ร่วมปกป้องแผ่นดินไทย นอกจากนี้ยังมีอีก 4 หน่วยของกองทัพไทยที่เป็นหน่วยเสริมช่วยปิดจ็อบภารกิจนี้ให้เร็วยิ่งขึ้น แม้เวลาจะล่วงเลยเป็นเวลา 5 วันทำให้ไทยต้องสูญเสียกำลังพลไปไม่น้อยนั้น แต่ย่อมเป็นธรรมดาของการสู้รบด้านบิ๊กทหารแต่ละกองทัพต่างก็ขอบคุณกำลังพลทุกนาย รวมทั้งทหารที่เสียสละชีพจนวินาทีสุดท้ายปกป้องประเทศแต่ยังมีทหารหน่วยพิเศษอีก 4 หน่วยเป็นผู้ปิดทองหลังพระ โดยวันนี้เพจ Facebook กองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ได้โพสต์ข้อความขอบคุณผู้ที่ร่วมปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากการถูกรุกรานว่า นอกจากทหารบก ทหารอากาศ ทหารเรือทั้ง 3 เหล่าทัพแล้ว ยังมีหน่วยรบที่ช่วยปกป้องผืนแผ่นดินไทยตั้งแต่เริ่มมีการปะทะ นั่นก็คือตำรวจตระเวนชายแดนตชด.ที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ มิให้ใครมาย่ำยีแผ่นดินไทย ตชด.ก็ยังร่วมสู้ต่อต้านผู้รุกรานไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวด้วยความกล้าหาญและสง่างามทหารพรานนักรบชุดดำที่อยู่แนวหน้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไทยทำงานร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนช่วยรบปกป้องแผ่นดินไทยตั้งแต่เริ่มปะทะขอขอบคุณทหารพรานและตำรวจตระเวนชายแดนทุกนายที่ยืนหยัดขับไล่ผู้รุกรานและรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ นอกจากพี่ๆทหารแล้วชาวไทยต้องขอขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลอสมและจิตอาสาทุกท่านที่ร่วมกันทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนเพื่อดูแลรักษาประชาชนและกองทัพความดีความเสียสละของท่านจะอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดไปทางนี้นะคะก็ยังมีรายงานว่า Combat Control Team หรือว่า CCT ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหน่วย support กองทัพอากาศไทยมีหน้าที่หลักดังนี้ประสานอำนาจการรบจากอากาศสู่พื้นดินประสานและควบคุมการโจมตีทางอากาศโดยใกล้ชิดทั้งเครื่องบินปีกตรึงและปีกหมุนพิสูจน์ทราบระบุเป้าหมายและชี้เป้าในการสนับสนุนการนำอากาศยานเข้าสู่เป้าหมายหน่วยนี้จะคอยประสานงานกับเครื่องบินรบให้หย่อนไข่ยักษ์อีกด้วยค่ะ